เสียบข้างทำมะม่วงแฟนซีทำไม ยอดถึงเน่าวันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรทุกท่านนี้เพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์ปัญหานะครับที่เราก็เจอสมาชิกก็เจอนะครับก็เลยจะมาสรุปให้ฟังว่าการเสียบข้างเพื่อทำมะม่วงแฟนซีเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ง่าย สำหรับมือใหม่และคนที่มองว่าอยากจะทำต้นมะม่วงต้นหนึ่งเนี่ยให้มันมีหลายๆสายพันธุ์แล้วคราวนี้ ไปลองทำแล้วเกิดปัญหาว่ายอดที่เราทำเนี่ยมันเกิดอาการที่เรียกว่ามันเน่าคาพาราฟิล์มหรือเน่า คา เทป พันที่เราพันไว้นะครับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วทำให้ยอดเน่าเนี่ยมันก็มีอยู่2ส่วนนะครับก็คือปัญหาแรก ก็คือการที่เราเปิดปากแผลเขานะครับแล้วทำแผลเนี่ย เขาเรียกว่ายุ่ยนะครับแล้วก็ทำให้แผลเนี่ยเกิดการที่เรียกว่ามันช้ำตรงนี้หมายถึงว่าเนื้อเยื่อระหว่าง ยอดที่เราเอามาเสียบไว้นะครับกับเปลือกที่เราแคะออกมาเนี่ยถ้าเราทำ อย่างใดอย่างหนึ่งช้ำนะครับตรงนี้เองเนี่ย กิ่งมันจะไม่ติดนะครับหมายถึงว่ายอดที่เรามาเสียบเนี่ยมันจะไม่ติดเพราะว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็ไม่ประสานกันพอมันไม่ประสานกันแล้วเนี่ย มันจะทำให้ยอดเนี่ยค่อยๆเน่าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่2คือเกิดเหงื่อ หรือเกิดไอน้ำด้านในฟิล์มที่เราพันนะครับ คือต้องเข้าใจว่าการที่เราเอายอดเขามาอบเนี่ย มันย่อมมีไอน้ำอยู่ใน เขาเรียกว่าในฟิล์มอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าไอน้ำตรงนี้ อาจจะมีผลนิดหน่อยนะครับสำหรับการที่จะทำให้ยอดเน่าแต่ถ้าเกิดฝนตกระหว่างที่เราเอายอดมาเหน็บไว้ภายใน7วันนะครับที่เราเอายอดมาเหน็บไว้เนี่ย ภายใน7วันนี้มันเกิดอาการที่เรียกว่าฝนมันตกมาใส่แล้วน้ำมันเข้าไปในแผล ด้านข้างที่เราเสียบเนี่ย ตัวนี้เองนะครับคือเหตุผลที่ทำให้ยอด มะม่วงของเราที่เราเอามาเสียบข้างเพื่อทำแฟนซีเนี่ยมันเน่าคราวนี้ มันก็มีอยู่2ส่วนคือต้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาหาอะไรไปคุมได้นะครับ แต่ก็มีวิธีการที่ทางเรามองว่า มันก็ทำให้เกิด ความสำเร็จได้ก็คือ เลือก เวลาที่เหมาะสมในการที่เราจะเสียบ เช่น เรามีแอปในการที่จะดูว่าภายใน7วันนี้ฝนมันจะตกหรือเปล่า เราจะเสียบยอดมะม่วงของเราเพื่อที่ให้มันรอดพ้นไปนะครับ หลังจากนี้พอมันเนื้อเยื่อประสานแล้วเนี่ยน้ำมันก็ไม่เข้าอันนี้คือ ใช้เทคโนโลยีนะครับ2คืออาจจะหา เป็นดินน้ำมัน หรือ อุปกรณ์อะไรที่มันสามารถที่จะเอามาอุดระหว่างแผลกับ กิ่งที่เราเสียบเนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำเข้าตรงนี้ก็สามารถช่วยป้องกันได้ไม่ให้น้ำมันเข้าไปในแผล ก็จะทำให้กิ่งที่เราเอาไปเหน็บฝากไว้เนี่ย เปอร์เซ็นต์การติดเนี่ย มากขึ้นกว่าที่เราไม่ได้แก้ไขนะครับเพราะว่า ถ้าเราทำแผลช้ำเหตุผลแรกที่ผมบอกมันก็ไม่ติดแน่นอนนะครับน้ำเข้าแผลก็ไม่ติดแน่นอนเพราะว่าแผลเองเกิดการเน่านะครับแล้วก็ กิ่งที่เราไปเสียบเนี่ยมันก็เกิดการเน่าเหมือนกันคราวนี้อีกอันนึงที่จะฝากไว้ สำหรับ การหายอดมะม่วงที่จะนำมาเสียบนะครับ ยอดมะม่วงเนี่ยมันมีอยู่2ส่วนคือยอดมะม่วงที่ติดผลแล้วมันก็จะมี พฤติกรรมก็คือมีเกสรที่แบบเนี้ยค้างอยู่แบบนี้เองเนี่ยสามารถที่จะเอา ยอดที่เกิดจากการติดผลแล้วเนี่ย เอามาเสียบก็ได้นะครับอันนี้คือยอดที่ เรียกว่ามันหาไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราหาได้ยอดที่เหมาะสมยอดที่ เราจะเอามาฝากแล้วมัน เขาเรียกว่าแตกได้เร็วนะครับก็คือยอดที่เขาเรียกว่ามันมีตุ่มตาอยู่ด้านบนนะครับตุ่มตาอยู่ด้านบนเนี่ยหมายถึงว่าพอเรามาเสียบแล้วเนี่ยไอ้ยอดที่มันกำลังจะเติบโตออกมาเนี่ยถ้ามันไม่เกิดปัญหา2อย่างที่ผมบอกมันจะแตกพุ่งเร็วนะครับแล้วก็ การที่เราจะทำเป็นมะม่วงแฟนซีเนี่ย มันจะโตเร็วแล้วก็จะให้ผลผลิตภายใน1ปีนะครับเช่นเราทำ ช่วง ต้นปีนะครับ แล้วก็ปลายปีเนี่ยอาจจะติดผลเลยเพราะว่าภายใน3เดือนเนี่ยต้นมันโตไวมากอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับยอดด้วยนะครับเช่นสายพันธุ์ที่มันโตช้ามันอาจจะโตช้าจะไม่ได้เหมือนที่ผมบอกแต่ถ้าเกิดสายพันธุ์ไหนที่มันโตเร็วอย่างมะม่วงต่างประเทศเนี่ยเสียบ3เดือนเนี่ย มันพุ่งโตเร็วไปเขาเรียกว่ามีความยาวเกินเมตรนะครับก็คือ พอเสียบแล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะติดผลในช่วงของ ท้ายปีได้เลยวันนี้ก็เอามาสรุปปัญหาให้ฟังนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองทำมะม่วงแฟนซีแบบเสียบข้างนะครับแล้วก็ปัญหาตรงนี้คือปัญหาที่ผมเจอนะครับท่านอื่นๆเจอก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์หรือเอามาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อที่ให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้ดูได้รู้ว่าในแต่ละท่านเนี่ยเจอปัญหาอะไรมาบ้างแล้วแก้ไขยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ